อ่ะคุยนิดหน่อย
คุยอะไรฮะ
คุยถามถ่ายไปมาพื้นที่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวพี่ไปคุยกับหัวหน้าดีกว่า
แล้วโอเค
ครับมันเขาจะรายละเอียด
โอเค อ้าวล่ะ <coughs> ว้าว ดูซิว่าที่นี่คือ เขื่อน ภูมิพลนู่นนะ เขื่อนภูมิพลหน่อยไหม นั่นแหละ ดูพื้นที่ตรงนี้จุดนี้เป็นจุดของเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ ซ้ายมือก็เป็นอาคารเจ้าหน้าที่ทางด้านรปภ อะไรพวกนี้ผู้คนก็เดินทางไปมาระวังรถด้วยนะ สวัสดีครับ ผมลุงหงอก
ครับ
หมอหงอกเนาะ
ครับ <laughs> เหมือนกันครับ
มา
ครับ
เดินมาเพื่อที่จะขออนุญาตเรียนถามว่าน้ำหน้าเขื่อนเวลานี้มันไปถึงไหนกัน
ครับ เอ่อ พูดถึงระยะทางก็จากนี่ไปถึงดอยเต่าครับ
อุ้ย
อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่
ขออนุญาตนิดนึง
ครับ
ประมาณสักโอเค ปืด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 อึ๊บ เอาละ มา
ครับ
จับมือถือแขนหน่อยขออนุญาตนะ
ครับ <laughs>
อ่ามันต้องเป็นกันเองใช่ว่าเขื่อนนี้มันเขื่อนของพ่อหลวง เรา ที่ริเริ่มความคิดใช่ไหมล่ะ
ครับผม
จนกระทั่งมันเป็นเขื่อนทุกวันนี้ก็เป็นเขื่อนแรกของประเทศไทยเนาะ
ใช่ครับ ครับ
โอเค เป็นเขื่อนใหญ่มาก
ครับ
ผมมาที่นี่ต้องการอยากจะรู้ว่า ไอ้น้ำหน้าเขื่อน ปีที่มันขึ้นสูงที่สุดครับปีห้าสี่ใช่ไหมครับ
ครับ ครั้งแรกเมื่อตอนปีหนึ่งแปดครับ
เหรอ
ตอนปีหนึ่งแปด
อืม
แล้วก็ อ่า มีอีกหลายครั้ง เมื่อตอนปีสี่แปด ตอนห้า ห้าสี่ครับ
อะไรที่มันเหนือกว่ากันมันมากกว่ากัน
ตอนนี้นี่ในตอนปีหนึ่งแปดนี่เต็มเต็มเลยครับ
หนึ่งแปดสี่แปดห้าสี่
ถึงถึงขอบที่เราเห็นนั่นก็คือสองร้อยเมตร
ว้าว
ระดับน้ำทะเลปานกลางนั่นคือระดับของที่ อ่า เรา ใช้ อ่า เกาะหมากเป็นตัวอ้างอิงใช่ไหมครับ
ที่เกาะหมากนะ
ก็คือระดับน้ำทะเล
อ่าฮะ
ก็คือหน่วยนั้นก็คือเมตรระดับน้ำทะเลปานกลาง
รับทราบครับ
ครับ ก็คือเต็มสุดคืออยู่ที่สองร้อยหกสิบเมตร
อืม
นี่คือเต็มความจุของอ่างเก็บน้ำครับ
ภูมิพล
กินสามจังหวัดครับ ก็คือจังหวัดตาก จังหวัดลำพูน
เอาเหนือขึ้นไปนะ
ครับแล้วก็เชียงใหม่
เหนือขึ้นไป
ไปสิ้นสุดที่อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ครับ
แปลว่าต้นน้ำมาจากที่นู่นเลย
ต้นน้ำมาจากจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมดครับ
น้ำสายนี้คือแม่น้ำ
ปิง
ปิง
ครับผม
ปิงวังยมน่านโอเคนี่ปิงเฉพาะนะ
ครับ
เอาล่ะทีนี้เมื่อเวลาไหลลงใต้เลยทีนี้
ครับ
น้ำมันไปถึงไหนบ้าง
น้ำนี่ก็จะผ่านตั้งแต่อำเภอสำเงาจังหวัดตากนี้นะครับ ไปยัง อำเภอบ้านตาก แล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดตาก แล้วก็ลงไปที่จังหวัดกำแพงเพชร
อืม
แล้วก็ลงไปที่ ชัยนาท นครสวรรค์นะครับ แล้วก็ ไล่ลงไปจนกระทั่งถึงออกที่อ่าวไทย ครับ
ออกปากอ่าวเจ้าพระยาเลย
ใช่ครับที่ออกที่อ่าวกอไก่เราครับ
โอเคมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยระดับน้ำในขณะนี้นะฮะว่า มีบรรจุได้กี่เปอร์เซ็นต์ไปแล้วเนี่ยเหลืออีกที่จะบรรจุได้อีกกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ตอนนี้มีเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้นะครับ ก็ยังรับได้อีกประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่เกินสามสิบ
ก็ไม่เกินสามสิบครับ
โอเค
ถึงจะเต็มพิกัด ของ
ของเขื่อน
อ่างครับ
ถ้าจากนี้ก็จะแปลว่าล้นแหละ
ถ้าจากนี้นี่คือเราจะมีการบริหารจัดการน้ำโดยกรมชลประทาน
อ๋อ
ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วก็ ผู้ใช้น้ำเขาเรียกว่าที่อ่า เอ่อจะเป็นผู้พิจารณาเรื่องการบริหารจัดการน้ำครับเพราะว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไม่ไม่ใช่เจ้าของน้ำ
อีกชั้นหนึ่งนะ อืม
น้ำนี่เป็นของกรมชลประทาน
อ๋อ
ครับ ครับ เราเราไม่ใช่ใช้เพื่อการผลิตกระแสไฟฟ้า นะครับปัจจุบันนี้เราใช้เพื่อการเกษตรกรรม ผลิตน้ำประปาผลักดันน้ำเค็ม
อืม อืม
ครับอันนี้คือสิ่งที่ที่ที่เป็นหลักๆที่ใช้อยู่เพราะว่าปริมาณการใช้ไฟฟ้าของประเทศเนี่ยหลักๆเลยเราต้องแยกออกเป็นสองส่วน
เป็นหลักเลย อืม
คือส่วนแรกคือเป็นโรงไฟฟ้าที่ใช้พลังงานฟอสซิลที่มาจากพวก แก๊สน้ำมัน
อืม
อันนี้เราเดินเป็น เบสของประเทศเลย
นิดหนึ่งตรงนั้นเนี่ยที่มันปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์ไฮโดรอะไรก็ว่ากันไปตามนั้นนะนะทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกในส่วนนั้นนะ
ครับ ครับ ครับ
โอเคเราแยกไปไม่พูดถึงเขา
ครับ
มาพูดถึงเราว่า
แล้วก็ของเรานี่จะเป็นพลังน้ำ พลังน้ำทั่วประเทศของเราเนี่ยคิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ
ที่มีผลิตได้
ที่ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าโรงไฟฟ้าที่เดินเป็นเบสหลักเนี่ยก็คือโรงไฟฟ้าที่ ที่กล่าวถึงเมื่อกี้คือโรงไฟฟ้าฟอสซิลพลังงานฟอสซิลนะครับ
ฟอสซิล อืม อืม อืม
โลกลงร้อนต่างๆนะครับ
ถ้าจะถามว่า ตอนนี้พวกกลุ่มฟอสซิลเนี่ยฮะผลิตกี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เนี่ยเขาแทบจะ พูดได้ว่าเขามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อยู่นะ
ครับเพราะว่าที่เหลือเราซื้อจากต่างประเทศ ซื้อจากลาวครับซื้อจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
เออ โอเค แปลว่าพลังน้ำเราได้ไม่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ของประเทศครับ
เอง รวมทั้งหมดนะ
เทียบ ใช่ครับรวมทั้งประเทศ
ใช้น้ำเพื่อการผลิตไฟฟ้าประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ผลผลประโยชน์ของเขื่อนเนี่ยที่อ่างเก็บน้ำที่มีอยู่เนี่ยมันเพื่อการชลประทาน
แล้วได้อย่างอื่น โอเคได้อย่างอื่น
ครับเพื่อการเกษตร
นี่เราพูดถึงไฟฟ้าได้หนึ่งไม่เกินหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับผม ครับ
โอเคไปต่อครับเอาละ <coughs> ขอเรียนถามต่อไปว่าปีที่แล้วกับปีนี้เมื่อเวลาวันนี้วันที่สิบตุลาเนาะ
ครับ
เอาละ สิบตุลานะวันนี้กับสิบตุลาปีที่แล้วอะไรมากกว่ากันครับท่าน
อ๋อปีนี้มากกว่าครับ ปีนี้มากกว่าเอ่อเมื่อสิบ
เออ
สิบตุลาเมื่อปีที่แล้ว ครับ
อืม
อันนี้ผมมีข้อมูลของ
โอเคดีมากเลยครับ
พวกข้อมูลณปัจจุบันนะครับ
ครับ
เพราะว่านี้จะไปมีการรายงาน ทุกวันนะครับ
ทุกชั่วโมงเลยซ้ำไป
เป็นเรียลไทม์เลยครับ
น่าแหน่มั้ง
ครับ
กว่าที่ทางผู้บริหารจัดการน้ำจะรายงานผู้บังคับบัญชาข้างบนไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
นะ นั่นแหละ
ก็ ระดับน้ำปัจจุบันนะครับอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดศูนย์แปด เมตร ระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ
อืม
อันนี้สูงสุดคือสองร้อยหกสิบนะ
เอาเป็นว่า ไม่ต้องพูดถึงตรงนั้นเราพูดถึงหน้าเขื่อนหลังเขื่อนตรงเนี้ย
ครับ
ไอ้ตัวนั้นเป็นโอ้โหนักวิชาการชาวบ้านคงจะลำบาก
ครับ
โอเคนะ
นะครับ
เราอยู่ในฐานะที่เป็นชาวบ้านกันแล้วกันเนาะโอเคเอาละ
ครับ
ตกลง ที่นี่ มีน้ำอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รับได้อีกสามสิบ
ครับ
ถ้าล้นปุ๊บสปริงอะไรเขาเรียกสปริงเกอร์ใช่ไหม
สปิลเวย์ฮะ
โอ้สปริง
สปิลเวย์อยู่ทางเลด้านฝั่งฝั่งขวาของของเขื่อนนะครับของตัวเขื่อน
ฝั่งโน้น อ๋อเมื่อเวลาหันหน้า
มีสองอุโมงค์ครับ
ถ้าเราหันหน้าไปตามน้ำเนาะ
ครับผม
อยู่ฝั่งขวามือ
อยู่ฝั่งขวามือ
โอเค
ครับ ครับ
โอเคโอเคเอาได้เรื่องแล้วทีนี้จะไปไปเรื่อยว่า
ครับ
หกตุลาปีนี้มากกว่า
อันนี้ ครับที่มากกว่านะครับอยู่ตรงนี้ครับ เอ่อระดับน้ำนะครับสูงกว่าปีที่ผ่านมาอยู่ที่ เอ่อ เจ็ดจุดหนึ่งหก เมตรนะครับ
อืมฮึ เจ็ดจุดหนึ่งหกเมตร
ครับ เพราะนั้นอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลน่ะสามารถรับน้ำได้อีก
อ๋อ
สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบจุดสามห้า ล้านลูกบาศก์เมตรครับคิดเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดแปดหก เปอร์เซ็นต์ ที่เมื่อสักครู่ที่เราคิดว่าไม่ไม่ถึงไม่เกินสามสิบครับ
นะฮะเมื่อไม่เกินสามสิบ โอเค หวั่นไหวไหมครับฐานะที่อยู่ตรงนี้ว่า น้ำปีนี้ มันจะท่วมมากมายก่ายกองอะไรสารพัดร้อยแปดตามที่ได้ยินข่าวข่าวนะฮะ
ก็จากประสบการณ์ที่อยู่ที่นี่มาสามสิบสี่ปี
โอ้เอา
ผม ก็อยู่อยู่ในช่วงที่เคยเกิดภาวะ น้ำสูงแบบนี้มาโดยตลอดนะ
อืม
ก็ ก็ไม่ไม่หวั่นไหวเลยเลยครับเพราะว่ามั่นใจกับ ที่เขื่อนที่การดูแลความปลอดภัยของตัวเขื่อน
โอเค
เพราะว่าเขื่อนภูมิพลเราดูแลด้วย หลักวิชาการ ทางด้าน ก่อสร้างทางด้าน ทั้งธรณีวิทย์
วิศวกรรม อืม
ทางด้านวิศวกรรมเกือบทุกสาขานะครับที่ที่ได้มีการศึกษา ผลกระทบของการสร้างเขื่อน
โอเค
ครับ
เอาล่ะพอถึงตรงนั้นแล้วเอาเป็นว่าข่าวคราวทั้งโลกใบนี้ก็แล้วกันนะรวมทั้งประเทศไทยด้วย สองสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาบอกว่าจะมีฝนกันมากมายก่ายกองที่ตกลงมาก่อนที่ถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ เมื่อเราได้ฟังข่าวเหล่านั้นแล้วนะฮะนักวิชาการก็มาตะลุมบอนกันน่าดูว่าโอ้ต้องรออีกพายุ ไต้ฝุ่นจะเข้ามาอีกไม่น้อยกว่าแปดลูก
ครับ
เก้าลูกนี้เป็นต้น
ครับ
ได้ยินอย่างเงี้ยรู้สึกตื่นเต้นไหมฮะ
ผมเองในโดยส่วนตัวนี่ผมไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไร
อืม
เพราะว่าคิดว่ามันเป็นธรรมชาติ เพราะว่าสถานการณ์นั้นเราไม่สามารถจะควบคุมปริมาณฝนได้ใช่ไหมครับ มันก็ขึ้นอยู่ว่าทิศทางของพายุว่าจะเข้ามาในโซนใดของประเทศ
เอาเป็นว่าคำถามไม่ว่านั่นคือเขาว่ากันแล้วกันนะนี่เราว่าเรายืนอยู่พูดตรงนี้เนาะ
ครับว่าครับ ครับ
ถ้าหากว่ามันเป็นจริงตามที่เขาว่า ประเทศไทยเจอประมาณสัก ปีห้าสี่พอได้ไหมครับ
เอ่อ อันนี้นี่มันต้องขึ้นอยู่กับการพยากรณ์ของ ของ ของทางอุตุนิยมวิทยาที่ที่เราจะสามารถเชื่อถือได้นะครับประกอบกัน
อืม ประกอบกันประกอบกันครับ
เพราะว่าทาง ทาง ทาง ทางพวกผมเองก็พร้อมรับมือ ถ้าในส่วนนั้นน่ะ
อืม
ทางเขื่อนภูมิพลเราก็มีการบริหารจัดการ
อืม
อยู่แล้วครับ ไม่ ไม่ต้องห่วง เพราะว่าก็ร่วมกับทางกรมชล
โอเค
ซึ่งเขากำลังดูในเรื่องของกราฟของน้ำอยู่
ครับ
ว่า
แบบเรียลไทม์
แล้วก็ปริมาณฝนของประเทศว่าในช่วงนี้จะ มากน้อยขนาดไหนครับ
อืม อ่าที่ว่า real time นั่นนะฮะเอาล่ะ
ครับ ครับเขาคงไม่ปล่อยให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับ
โอเคคือส่วนหนึ่งส่วนกว้างที่พูดเมื่อกี้เนี่ยว่า
ครับ
มันจะท่วมกันเหมือนกับปีห้าสี่ครั้งผมเองมาจากกรุงเทพ
ครับ
ผมมาจากจังหวัดนนทบุรี
ครับ
จุดที่ผมอยู่ก็คือสะพานพระนั่งเกล้า
อา ครับผม
เพราะฉะนั้นคอยผมก็คอยดูระดับน้ำอยู่ที่จุดนั้นนะฮะ ถ้าผมเปรียบเทียบจากเมื่อปีที่แล้วนะฮะ
ครับ
ยังอีกประมาณสักหนึ่งเมตร
ครับ
ไม่ไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตรแน่นอนจึงจะล้นตลิ่งมา
ครับ
ท่วมชาวบ้านเขา
ครับ
อ่ะพอเวลารู้จุดนั้นปุ๊บผมก็เลยเดินทางมาทางนี้เลย มันจริงเลยเขาว่าเขาว่า
ครับ
เห็นกลัวจังเลยว่ากรุงเทพจะท่วมนนทบุรีจะท่วม
ครับ
อะไร ปทุมวันจะท่วมเนาะเพราะตามสายเจ้าพระยาเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ริมฝั่งเจ้าพระยามันจะไปใหญ่ไปถึงสุพรรณบุรีว่าบคแตกว่าไป
ครับ
เมื่อเวลาผมได้ยินปุ๊บผมก็เลยเดินทางมาขึ้นขออนุญาตดูซิว่าแต่ละพื้นที่เมื่อวานที่ผมเมื่อวันซืนนี่ผมไปที่เขื่อนป่าสัก
ครับผม
อันนั้นก็จะเหลือน้ำประมาณสัก อืมที่ถามเขาได้นะเขาถามระบบทั่วไป ก็ประมาณเดียวกันเนี่ย
ครับ
ที่สามารถจะรับน้ำได้
ครับผม
โอเคนะก็เย็นใจอยู่แล้วเราเรารู้ว่า ยังไงมันก็ไม่น่าจะลงไปถึงตรงนั้นแต่ยกเว้นที่มันจะเฮฮามาอย่างรุนแรงฟ้าฝนเนี่ย
ครับผม
ตรงนั้นก็จนได้กัน
ใช่ ใช่ครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ
ครับผม เลย
ครับ ก็เนื่องจากว่าภาวะโลกรวนหรือ อ่า climate change นะฮะ ที่มันทำให้เกิด อ่า
อืม
กระบวนการที่เรียกว่า เอลนีโญกับลานีญาใช่ไหมครับ เพราะตอนนี้ขั้วโลกมัน มันกลับกัน
อืม
ก็เลยทำให้สถานการณ์น้ำเนี่ยรุนแรง เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเมื่อ
อืม
เมื่อ สี่ห้า ปีที่ผ่านมามันแล้งใช่ไหมครับ
อืม
ตอนนี้ก็น้ำก็จะมากก็กลับกันครับ
นะ
อาจจะเป็นสภาวะอย่างนี้ทั้งโลกไม่ใช่แต่เฉพาะประเทศไทย
เอาละเราพูดถึงประเทศไทยก็แล้วกันโลกส่วนโลกไทยคือไทย
ครับ ครับ ครับผม
นะเราพยายามป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นกับคนไทยเพราะว่าเมื่อปีห้าสี่นี่โอ้โหยอมรับว่าหนักหนาสากันกลับมาถึงคำถามทีหนึ่งได้ยินข่าวทางด้านเชียงรายเนาะ
ครับ เดือดร้อนครับ ครับ
แม่สายเนาะเชียงใหม่เนาะ
ครับ ครับ
มันมาตั้งสองรอบไปแล้วว่ามันหนักไปทั้งคู่ ถ้ามันมารอบที่สามทำไงวะเนี่ย
ก็ ล อ่า ทางประเทศเราก็มีแผนที่จะรับมือในส่วนนี้อยู่แล้วครับ ก็คืออยากจะให้
อืม
ก็คืออันแรกก็คือทางภาครัฐก็คงจะต้องประกาศเตือนให้ประชาชนได้รู้ตัว
ครับ
เพื่อที่จะขยับขยายหรือว่าขนของขึ้นที่สูงนะครับในกรณีที่ถ้าหากว่าน้ำมามากนะครับ
อืม อืม
หรือว่ามีฝนตกในพื้นที่ใต้เขื่อนก็ดี หรือว่าเหนือเขื่อนเนี่ยก็ยังพอมีเขื่อนเนี่ยรับได้
อ่า
นะครับ รับไว้จำนวนหนึ่งแค่บรรเทา แต่ไม่ได้ถึงขนาดว่า
อ่าฮะ
พูดได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรงี้ ไม่ไม่ใช่ครับอย่างนั้นก็แสดงว่าเรา
โอเค รับทราบ เราสมมุติกันเล่นๆนับแต่วันนี้เป็นต้นไปเรามายืนพูดอยู่ที่เขื่อนภูมิพล
พูดไม่จริงครับ
วันที่เก้า
ครับ
เก้าหรือสิบวันนี้
วันนี้วันที่ สิบ ครับ
วันที่สิบนะโทษทีขออนุญาตวันที่สิบตุลาคม
ครับ
ลองดูที่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะมีฝนตกไหมถ้าไม่มีฝนตกเนาะก็แปลว่า
ครับ
ช่วยขนมแม่ยายกินได้เลยว่าไม่น่าจะมีการท่วมประเทศไทยแล้ว
อ่า พูดไม่ได้ครับ เพราะว่า
อ่าช่วยขนมแม่ยายไว้ก่อนเดาเดาใส่วัตถุเดาไว้ก่อน
ครับ อา
มันไม่เสียหายแล้วทูเดานะ
ครับ
เราคาดการไว้
แต่ว่ามันจะทำให้เกิดการแตกตื่นของประชาชน จะทำให้เกิดการสับสนแล้วก็เข้าใจผิดได้
มันไม่ใช่ถ้าฝนไม่มา
ครับ
อีกนะฮะ
ครับ
มันน่าจะบริหารจัดการน้ำได้อย่างดี
อ๋อ ถ้าอย่างงั้นก็ ก็ ก็อาจจะพูดได้ว่าก็บริหารได้
อ่า
แต่ว่าในส่วนของแม่น้ำที่ไม่มีเขื่อนรองรับอะครับ
อืมอืม
อย่างเช่น แม่น้ำวัง
อืม
กับแม่น้ำยมเนี่ย
อืม
มันก็ต้องเป็นไปตามธรรมชาติ
แน่นอนแน่นอน
ครับ ไอ้ก้อนเนี้ยตอนเนี้ยที่ทำให้นนทบุรีเนี่ยได้รับผลกระทบ
อืม
นะครับ เพราะว่านนทบุรีเนี่ยได้รับน้ำหนุนจากทะเลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับนั้น
เพราะฉะนั้นน่ะมันจะมีสามน้ำครับ มันจะมีน้ำฝน
อืมน้ำจากฟ้า
นะครับนะ <chuckles> แล้วก็น้ำจากทะเลหนุน
อืม
นะครับ แล้วก็น้ำจากทางเหนือลงไปสมทบ
ถ้ามันตรงกับเวลาเดียวกันเนี่ยโป๊ะเลยทีนี้ไง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่านาทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าต่อไปนี้ฝนจะไม่มีอีกแล้วประมาณนั้นนะครับ
ครับ
นะคอยดู ถ้าไม่มีอีกแล้วก็แปลว่าสบายใจได้
ก็ก็สบายใจได้ระดับหนึ่งครับว่าน้ำอาจจะลดลงแต่ถ้าที่ผมติดตามพยากรณ์อากาศที่ว่าลูกใหม่เนี่ยพายุลูกใหม่จะเข้าประมาณโซนภาคกลาง
อืม ครับ ครับ อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่เราคงจะต้องติดตามต่อไป
เออ หน้าเขื่อนหน้าคนพ้นพ้นช่วยอะไรไม่ได้ตรงนั้น
ช่วยอะไรไม่ได้ครับก็ก็
<laughs> มันเป็นท้ายเขื่อน
ครับ เพราะว่าเขื่อนภูมิพลน่ะก็พยายามที่จะกักเก็บน้ำไว้ใช้ เพราะว่าเรายังมีช่วงหน้าแล้ง
โอ้เข้าใจตลอดปีแน่นอนแน่นอนผมผมผมเข้าใจดีเห็นใจผมเห็นใจทั้งเขื่อนทั้งคนชลประทานเนี่ยฮะ
ครับอีกยาวนานครับ ครับ
เราต้องคุยกันให้รู้เรื่องใครเป็นคนเคาะ
แต่ว่า ตอนนี้มันมีผลกระทบกับคนที่อยู่เหนือน้ำอย่างเช่นที่คนที่ดอยเต่า
เออ เออ
พอน้ำขึ้นเนี่ย ทาง ดอยเต่าได้รับผลกระทบแล้ว
แล้วเหรอเดี๋ยวนี้นะ
ครับ เพราะว่าเขามี อ่า สวนของเขาที่พืชผลทางการเกษตรเขาได้ ได้รับความเสียหายอันนี้ก็ต้องคิดถึงคนกลุ่มนี้ด้วย
อ๋อ หนา หน้าเขื่อน
ครับ
เขากระทบ
ครับ
โหฐานะเป็นเขื่อนเนาะ
ครับ
ต้องคอยบริหารทั้งท้ายเขื่อนและก็หน้าเขื่อนด้วย
ใช่ครับ
หนักไหมฮะเหมือนกับแบกก้อนหินเอาไว้ทั้ง เริ่มเทิมไหมเนี่ย
ก็ ก็ใช่ เพราะว่าอันนี้เราก็มีการชดเชยให้กับประชาชน
อันนั้นนั่นคือเรื่องชดเชยแต่ว่าถ้าหากสามารถควบคุมปริมาณของน้ำจากฟ้าได้นะฮะ
ครับ ครับ
มันก็ไม่น่าจะมีปัญหา
ครับ
หรือปัญหามันจะน้อยกว่านี้อีกเยอะแยะประมาณนั้นเนาะ
ครับ
แล้วก็คาดการณ์เล่นๆอะไรแบบเออ
ครับ
ใช่นะโอเคนี่คือท้ายเขื่อนเนาะ
ครับผม
ว้าว
อันเนี้ย อย่างวันเนี้ย
สูงเท่าไหร่ครับจากนี้ไป
อ่า ความสูงอยู่ที่ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เมตรครับ
ร้อยห้าสิบสองเมตรแรงดันนี่มันออกมาจริงๆนะไอ้ หกท่อห้าท่อเนี่ย
ครับ
มันออกมาเท่าไหร่ตัวนี้ผมจะรู้คำว่า dynamic
ก็ตอนนี้เนี่ย
static ที่หน้าเขื่อน
อย่างที่เราสังเกตเห็นเนี่ยจะมีท่อส่งน้ำทั้งหมด แปด ท่อ
ครับ
ต่อเครื่องกำเนิดไฟฟ้า แปด เครื่องนะครับ ก็คือเท่ากับว่า
อืม
หนึ่ง เครื่องต่อ เอ่อ ท่อส่งน้ำเนี่ย หนึ่ง ท่อครับ
โอเคเข้าใจ ทำไมตรงนี้ไม่มีน้ำกระเพื่อมเลยท่อนี้มันไปโผล่ที่ไหนครับท่าน
ที่นี่ครับ ถ้าตอนนี้ไม่ได้เดินเครื่อง ไม่มีการเปิดเครื่อง ไม่มีการเปิดน้ำนั่นเองครับ
อ๋อมันก็เลยนิ่งแบบนี้
ครับ เพราะว่า
แต่ว่าที่มองเห็นตัวนี้คือเครื่องไฟฟ้า generator เนี่ยตรงนี้
เรียงกันอยู่ใน ในตัวอาคาร
ข้างล่างเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยนะโอ้โห
ครับผมไล่ไปจากยูนิตหนึ่งจนถึงยูนิตแปดครับ
กันเนี่ย โอเคมองออกแล้วครับมองอืมอันนี้มอง ตอนนี้ไม่ได้ปล่อยเครื่องไฟฟ้าเลยมันถึงนิ่งเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าปล่อยแล้วก็หลังหลังหลังอาคารคนจะโอ้โหน้ำเนาะ
ครับ ที่ ที่เราเห็นน้ำในตรงท้ายน้ำเนี่ยว่าเยอะเนี่ย เนื่องจากว่าเรามีเขื่อนทดน้ำที่บริเวณด้านท้ายเขื่อนเนี่ยที่เรียกว่าเขื่อนแม่ปิงตอนล่าง
อ๋อ อ๋อ
ครับ ก็จะกักเก็บไว้ส่วนหนึ่ง คือแทนที่ว่าเราจะปล่อยน้ำไปทั้งหมดเนี่ยเป็นก้อนเนี่ยมันมันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับคนที่อยู่ท้ายน้ำ
เป็นธรรมชาติ
แล้วก็ตอนนี้ครับ
เบรกเบรก ใช้คำว่าเบรก
ครับ ก็เบรกไว้ก็คือทำให้มันเป็นก้อนเล็กๆอย่างวันนี้กรมชลขอ
นั่นก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ทีนึง เข้าใจเข้าใจ
หนึ่งล้าน เพราะฉะนั้น จากตรง ท้ายโรงไฟฟ้านี้ไปจนถึงเขื่อนแม่ปิงตอนล่างเนี่ยเรามี
ต้องปล่อยแล้ว
สี่ ล้าน เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าวันนี้เราเปิดเป็นหนึ่งในสี่เองครับ
อ๋อ
เพื่อรักษาระบบนิเวศ
อ๋อ
ก็คือใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าเอ้ยไม่ขอโทษครับ
เอาไปว่าเป็นที่ เป็นที่รู้กัน
ใช้ในการผลิตน้ำประปาให้กับ
ประปาบ้างเกษตรกรกรรมบ้างโอเคเข้าใจตรงนั้นเข้าใจชัดเจน
ใช่ครับ รักษาระบบนิเวศครับ
โอเคแปลว่าจะเปิดน้ำมากน้อยขึ้นอยู่กับกรมชลประทานเขาสั่งการมาขออีกหนึ่งล้านเว้ยภายในหนึ่งสัปดาห์ประมาณนั้น
ครับ วันนะฮะ เป็น เป็น เป็นวันๆครับเป็นรายวัน
เป็นวันโอ้โห
ครับ
โอเคเราก็ทำตามเขาที่เขาต้องการ
ครับ
โอเคก็แปลว่าต้องทำงานประสานกันอย่างรุนแรง real time นะฮะ
เป็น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 ระบบอะฮะ
ช้าไปกว่านี้ไม่ได้ อีกอันหนึ่งผมพยายามตั้งความสังเกตว่าเออถ้าสามารถโยนก้อนหินเข้าไปตรงเนี้ยท้ายเขื่อนเนี่ย
ครับ ครับ
หนึ่งก้อนเท่ากับหัวเนี่ยนะฮะ เราจะสามารถที่จะบอกความเร็วของก้อนน้ำก้อนนี้ไปถึงสะพานพุทธยอดฟ้าได้ไหมครับ
อ่าบอกได้ครับ อย่างเช่นเอาเอายกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ
อืมอืม
ที่จากข้อมูลที่ผมมีดีกว่านะฮะเพราะว่าน้ำเนี่ยพอปล่อยจากจังหวัดจากเขื่อนภูมิพลเนี่ยออกไปเนี่ยเอาถึงแค่จังหวัดตากเนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณแปดชั่วโมงประมาณนะครับแปดชั่วโมง
ครับ เอาจุดตัวนี้เอาสตาร์ทตัวนี้อ่ะ ดีมากครับ พยายามจินตนาการครับท่านอยู่หน้าจอที่เคารพครับน้ำก้อนหนึ่งก็เท่าหัวเนี่ยนะฮะปล่อยตรงนี้ปุ๊บประมาณแปดชั่วโมงถึงอำเภอเมืองจังหวัดตาก
จังหวัดตาก ครับ
ต่อไปถึงถ้าถึงปากเจ้าพระยาประมาณกี่ชั่วโมงครับกี่วันครับเนี่ยประมาณเล่นๆไม่ไม่ไม่ต้องความว่าถูกถูก่
อาข้อมูลโดยประมาณนี้ผมไม่แน่ใจเนื่องจากว่า
เดือนหนึ่งได้ไหม เอาเสียว่าเดือนหนึ่งได้ไหมคิดเล่นๆคิดแบบชาวบ้าน
ก็น่าจะประมาณประมาณได้ฮะประมาณนั้นเพราะว่าเอ่อเรามีการบริหารจัดการน้ำใช่ไหมครับจังท้ายน้ำเนี่ย
เอออันนี้อย่าพูดบนปัญหาเราพูดก็พูดถึงน้ำก้อนเดียวเท่ากับหัวเนี่ยฮะแล้วพูดจุดเนี้ย
ครับ ครับ
มันจะเดินทางไปถึงที่ปากอ่าวเจ้าพระยาก็แล้วกันนะสะพานพุทธยอดฟ้าก็แล้วกัน
ครับ ครับ
มันต้องเดินทางประมาณสักหนึ่งเดือนเพราะว่าจากนี่ถึงตากมันแปดชั่วโมงเข้าไปแล้ว
ครับ
อ่าเห็นไหมจากตากไปถึงอะไรก็ว่ากันไปตามระยะทางของมันนะ
ใช่ครับ
มันก็สามารถคิดได้ของแค่นี้คิดเล่นๆเอาก้อนหินก้อนเดียวเนี่ยโอเคนะ
<chuckles> ครับ
เอาล่ะก็ด้วยความเข้าใจนะสิ่งเหล่านี้ก็ถ้าหากว่าถ้าคิดตรงนี้ได้ดีมันสามารถบริการตั้งแต่ต้นถึงท้ายเลยถึงถึงปากอ่าวเจ้าพระยาได้ทันที
ครับ
ผมคิดของผมอย่างนั้น
อ่าครับผม
ส่วนน้ำที่มันเข้ามาเจ้าพระยาปิดเปิดเขาก็มีประตูอยู่แล้วแหละ
ได้ได้ฮะ
ในการที่จะปล่อยเข้าไปยังไร่นาสาโท
ครับ
แล้วไปยงรักษาน้ำประปาแล้วก็ดันน้ำไม่ให้น้ำเค็มขึ้นมาดัน
ครับ เค็ม มาถึง
ก็แปลว่านี่คือหัวใจ
ปทุม ครับ
นะของความอุดมสมบูรณ์ของริมฝั่งเจ้าพระยากันแล้วกันก็คือ
ครับ
เขื่อนภูมิพลนี่แหละสาธุขอให้พระองค์ไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ขอให้เป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อมให้มาปกปักรักษาสถานที่ที่
ครับ ครับ ครับ
พระองค์ได้บุกเบิกเอาไว้ให้กับประชาชนชาว
ครับ
ชาวไทยได้รู้ได้เข้าใจ
ครับ
โอเคนะโอเคขอบพระคุณนี้เอามาอีกเชิญครับ
ก็ ก็ไม่ไม่ไม่ใช่แต่เฉพาะอ่าเขื่อนภูมิพลหนึ่งอย่างเดียวนะครับ
โอเคเอาภูมิพลเป็นหลักอย่างนั้นก็ทุกเรารู้แล้ว
นะครับเราก็ยังมีเขื่อนสิริกิติ์ด้วย
ขออนุญาตด้วยความเคารพ
ครับ
คุณสรัญยูรัตนภูมิ
ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ทำหน้าที่ตรงนี้ครับ
ครับผมดูแลงานทางด้านความปลอดภัยก็คือดูแล Security ครับงานด้านความปลอดภัย
โอ้เป็นหัวหน้างานตรงนี้เนาะ
ครับ
สำคัญสามสิบกว่าปีอยู่ที่นี่เนาะ
ครับ
โอ้โห
ก็ทำงานในหลากหลายหน้าที่
น้ำหนัก น้ำหนักเท่าไหร่วะเนี่ย
น้ำหนักผมอยู่ที่
ผมว่ามันผมว่ามันทรงเดียวกันเนี่ย
ห้าห้าสิบสี่
เหรอ
ครับเพราะว่า
ห้าจุดสี่นะ
เพราะว่าเหมาะ
เอาอย่าเพาะอย่าเพาะอย่าไปสนอย่าไปทำอย่าพูดเรื่องหมอ หมอกับเขาคือเขานี่คือเรา
ครับ
คิดว่าจะอยู่นานเท่าไหร่ร่างกายเนี้ย
ก็ อืม ผมน่า ก็กะไว้ถึงเกษียณก็คือ หกสิบ ใช่ไหมครับ ในอีก สี่ ปีข้างหน้าครับ
แล้วจากนั้นจะไปไหนหกสิบ
ก็กลับบ้านที่เชียงใหม่
โอ้เลย
นะครับ
โอ้กับเมืองสบายละกัน
ไม่ ก็ฟังได้ฮะ แต่ว่าพูดไม่ได้ เพราะว่าผมคนเทพ บ้าน บ้านพ่อแม่เป็นคนเทพ แล้วอพยพมาอยู่ตอนก่อสร้างเขื่อน
โอ้โห
แล้วก็ทำงานมาจนถึงวันนี้ครับ
เอาเวลาขอให้ตั้งข้อสังเกตนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถ้าหากว่าไม่มีฝนลงมาเนาะ
ครับ
วันนี้ถือโอกาสคุยกับลุงหงอก
ครับ
รู้จักลุงหงอกดี
ครับ
ว่าหน้าตาเงี้ยชาว TikTok ชาวเฟซชาว
<chuckles>
YouTube ก็เฮฮาปาร์ตี้อยู่นะเอ้ยลุงหงอกบ้าไปแล้ว
ครับ
<laughs> อะไรวะมาจับแค่สองอย่างของเนี่ยจะบอกว่านี่แหละคือสมการ อี เอ็ม ซี ยกกำลังสองเนี่ย
อ๋อครับผม
อ่าของไอน์สไตน์ของเขาคิดในกระดาษนะเขาทำในห้องแลบ
ครับ
ของเรามันธรรมชาติโดยตรงเลยนะจะนำมาใช้ผลถ้าเป็นไม่ได้ครับท่านที่อยู่หน้าจอรวมทั้งกำลังคุยกับคุณสริญยูเวลานี้นะครับว่า ถ้ามีน้ำฝนไม่มีน้ำฝนมา สบายใจได้
ครับ
นะจากนี้ไปผมจะเดินทางไปนู่นนะครับขึ้นเชียงใหม่
ครับ
คิดว่าน่าจะไปถึงตรงนี้คงจะไปสามเงาใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยขอโทษ
อ่า ที่นี่คืออำเภอสามเงา
อ่าไม่ใช่ที่นู่นอำเภอแล้วนะเต่าเต่า
ดอยเต่า
ดอยเต่า
ครับ
อาจจะไปที่นั่นก็ได้นะครับเพราะมันเป็นทางผ่านอยู่แล้ว
ครับผม
โอเคก็พยายามทำหน้าที่ อะไรต่างๆเรียบอ่ะเดินหันหลังให้พ้นให้พ้นเนี่ย นะ นี่เนี่ยอ้าวนะฮะ
ก็ ได้เลยครับ
นะก็ปิดตรงนี้เลย ก็ท่านอยู่หน้าจอที่รู้ครับ TikTok Face YouTube นะฮะ วันนี้ก็ได้มาคุยกับหมายเลขหนึ่ง การดูแลระดับน้ำทางเขื่อนภูมิพลโดยเฉพาะเลยและท่านผู้นี้อยู่ที่นี่มาตั้งสามสิบปีเพราะฉะนั้นทุกเม็ดถามเอาได้เลยนะครับไม่ไปเราไม่ไปวิชาการเรามาแบบชาวบ้านที่เราคุยกันมาตลอด
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมเสริมไหมครับ
ก็ เอ่อ ใน ในโอกาสนี้นะครับ ก็ขอฝากไปถึงคนที่อยู่ท้ายน้ำว่าอาจจะ ต้องเตรียมการ นะครับ ก็คืออย่าง อย่างไม่ประมาท คือเราก็คนที่อยู่ในที่ลุ่มต่ำก็ ขนของขึ้นไปอยู่ในที่สูงเป็นการชั่วคราวนะครับ ก็คาดว่าประเทศเราก็จะมีการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะเชื่อถือได้ แล้ววันนี้เนี่ยเขื่อนภูมิพลเองเนี่ยเราก็ถือว่าเราดูแลด้วยหลักวิชาการทางด้านวิศวกรรมเนี่ยก็เชื่อว่าความปลอดภัยเนี่ยก็ตอนนี้ยังถือว่า อ่า พูดง่ายๆเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องห่วงว่าเขื่อนจะพังง่ายๆก็คือตรงนั้นโอเค
ไม่ต้องห่วงว่าเขื่อนจะพังครับเนื่องจากว่า
พังเมื่อไหร่จะบอก
เขื่อนภูมิพลนะครับ ไม่ได้อยู่ในแนวเลื่อนของเปลือกโลกนะครับ
อืม
ตรงนี้ได้มีการศึกษา ทางด้านธรณีวิทยาปฐพีวิทยา
อืม
ในหลากหลายวิชาของทางด้าน เกี่ยวกับเรื่องการสร้างเขื่อน ตรงนี้เป็นจุดที่เหมาะสมที่สุด
ต้อง
ในการสร้างนะครับ
ต้องยกความเด่นความใช้ได้ความมี
โดยสายวิพระเนตร
วิสัยทัศน์ โดยสติปัญญาของพระองค์เนาะ
ครับ
ได้กำหนดจุดนี้
สายพระเนตรของรัชกาลที่เก้า
เรียนถามอีกคำหนึ่งสุดท้ายเลย
ครับ
ซ้ายกับขวาเนี่ยแม่น้ำมันห่างกันตั้งแต่ตรงนี้
ตรงนี้แม่น้ำอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับผมซ้าย
ซ้ายกับขวา นั่นแหละนั่นน่ะริมฝั่งเนี่ยซ้ายกับขวา
อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางฮะ
รู้ว่าซ้ายกับขวามันห่างเท่าไหร่เท่าที่เห็นระดับน้ำถึงตอนนี้กี่เมตรครับ
ตอนนี้เหรอฮะ
อืม
ตรงนี้มันระยะทางประมาณ เอ่อ อยู่ที่ประมาณราวแปดร้อยเมตรนะฮะ
แปดร้อยเมตรนะ
ครับ
ความจริงก็วัดความยาวของปากเขื่อนนี้ก็ได้สบายแล้วตอนนี้
อ่าถ้าส่วนรัศมีโค้งก็อยู่ที่ประมาณแปดร้อยเมตรครับ
อ่า
ก็คือมันเป็นโค้ง
ก็ริมฝั่งต่อริมฝั่งโอเค
ครับผม
ริมฝั่งต่อริมฝั่งวัดตรงประมาณแปดร้อยเมตร
ครับ
โอเคนะ ก็เกือบกิโลเนาะ
ครับ
ก็ถือว่ารับน้ำได้มากหน้าเขื่อนน้ำเนี่ยเขื่อนผมจะเรียกว่า static
ครับ
อันนี้มันบรรจุพลังงานมหาศาล
ครับ
หรือเรียกว่าพลังงานศักย์นั่นเอง
ใช่ครับ
แต่เวลาปล่อยน้ำปุ๊บมันจะเป็นพลังงานจลน์ทันที
จะกลายเป็นพลังงานจลน์ครับ
ศักย์กับจลน์ต้อง cooperate กัน
ครับ
ปกติแล้วของสองสิ่งนี้เนี่ยฮะพอเวลาเข้าใกล้กันมันจะผลักกัน มันจะเป็นอันตรกิริยา
ครับ
แต่เวลาถ้ามันสามารถ support กันได้ ตรงนี้เวลาต้องเป็นศูนย์
ครับ
จึงจะสามารถ support เป็นหนึ่งเดียวกันได้ระหว่างศักย์กับจลน์
ครับ
เวลาต้องเป็นศูนย์ คนไหนก็ตามที่สามารถรู้นี่คือหยุดเวลาหยุดการหมุนของโลกได้จึงจะรู้
ครับผม ครับ
จุดนี้พอยนี้นะฮะโอเควันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
ครับ
รู้จักกับลุงหงอกคุยกันถึงขนาดนี้
ครับ
ไม่ใช่ธรรมดา
ครับสวัสดีครับ
โอเค thank you very big ครับผม
ครับ ครับ <laughs> ขอ ขอหลังไมค์ครับ อันนี้จะเป็น เอ่อ